โอเค
Penny for your thoughts.
ฮัลโหลพี่ติมี่ช่วยผมฟาร์มนะพี่ ขอบคุณฮะ พี่เล่น อาร์ วี นานหรือยังพี่
Roll with the punches, son.
อะไรครับเนี่ยปั่นปะเนี่ย
ไม่อะพี่
ปั่นปะเนี่ย
ไม่อะพี่
ไม่ไม่อะผมอายุสิบห้าพี่
ไม่ไม่อะ
เรื่องจริง
เนาะ กดมาใครเนี่ย
อะไรนะพี่ กดมาคนเดียวพี่
มาใครเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่มันมามันมาบัฟแดงพี่ พี่ติมี่มันมาแดงพี่
You can totally
พี่นะ
ปล่อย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 คน
พี่ผมโดนพี่ พี่พี่พี่ผมโดน
โดนอะไรไม่โดน
โดนนี่ตายไปแล้วพี่ นี่เห็นไหม พี่มองผมไม่ทันนะหอกผมโดน
อ๋อนึกว่าโดนฆ่าชิบหายเถอะ
อ๋อเปล่าเปล่าพี่
พาพา
ผมผมผมหอก ผมตกใจอ่ะพี่
พี่ผมโดนผมโดนโอ้โห
อ๋อ ผมโดนหัวมันพี่ไม่ใช่ตัวผมโดนพี่
ตัวอะไรพาม
พี่ไปมังกรเล็กไหม
พี่ไปมังกรเล็กไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่แวนโดนพี่ ผมบอกก่อนหอกผมจะลอยตรงหัวมันอีกนะจริงๆอ่ะคือผมรู้อ่ะพี่ผมเหมือนนั่ง time machine มาเลยอ่ะว่าจะโดนอ่ะ อันนี้โดนจริงๆนะพี่
เก่งจ้า
พี่ลิปโป้ เอ้ยพี่ไอตัวนี้ผมยังผมไม่เห็น เพราะพี่เอามังกรเล็กก่อน
เอ้า
ถอยไม่เอาพี่
กระโดดข้ามมาอีกหายแล้ว
ไปได้พี่ไปได้พี่ผมจะช่วยพี่ยังไงดี
เกี่ยวเกี่ยวว่ามันเกี่ยวว่า
พี่ คลิกซี่มาพี่คลิกคลิกคลิกพี่คลิกโดนหอกพี่ ผมบอกพี่ก่อนแล้วนะก่อนหอกจะโดนอ่า
โดนโดนโดน
ใช่ใช่พี่เหมือนผมรู้ล่วงหน้าเลยอ่ะ
เกินเก่งเกิน
ผมเห็นหอกมันไปโดนหัวตั้งแต่ยังไม่ไม่ปาเลยพี่
ก็ไม่ใช่เพื่อน
ขอบคุณครับพี่เจมี่
ขอบคุณครับพี่เจมี่
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแบบ ขี่ตายฟรี
ขี่ตายฟรี
เอ๊ะเทเทเทเป็นโซเจ็บนะ
พี่ผมไปช่วยไหมผมไม่ไปช่วยนะพี่ ผม ไม่มีมานาแล้ว
ไม่ชุบละ
ไม่ชุบ
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเข้ากลางนะอย่าเพิ่งรีบเข้ากลางเมดไม่มาเหรอ
ได้พี่ได้ได้ผมอยากได้มังกรมากกว่าพี่มังกรใหญ่ตัวเล็กๆผมไม่ชอบเลย
เนี่ยรอเมดมา
ฆ่ากลางก็ได้นะพี่ผมมาแล้วพี่ พี่รอพี่หอกโดนอ่ะพี่
ยกสวยยกสวยยกสวย
โดนพี่พี่
ไปโทษ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เล่นเก่งจังพี่ฆ่ามันได้ด้วย ไบ
อะไรกัน
ไบไบไบหอกโดนพี่ในพุ่มหญ้าโดนแล้ว
อยู่ๆผมก็เดิน
พี่ถอยนะระวังนะ พี่ถอยนะมันมาเยอะโอ้ย โอ้ย
ไม่ตายไม่ตาย
พี่ไม่โดนอันนี้ไม่โดนนี่บอกเลยมือลั่นพี่
ขอ
อยู่ในพุ่มหญ้าคือคิกซี่พี่ผมไม่ได้
อยู่ในพุ่ม
hack map นะแต่ผมรู้อ๋อมันอยู่นี่พี่หอกโดนพี่
โอ้มังกรบัง
ไม่เป็นไรพี่พี่มีเกิดไหมพี่กลับก็ได้ครับผมดูแลพี่อยู่
นี่ดูแลด้วย
ได้พี่ผมดูแลพี่ไม่ต้องกลัว ผมเป็น carry ที่ดูแลโรมมิ่งพี่ พี่ยอน พี่ยอน พี่ยอนตีมังกร พี่ยอนพี่ยอนพี่ยอน
ไปบนไหวปะเลสไหวปะเลสไหวปะ มามาออกมาออกมามีชุบมีชุบทัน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 มีชุบมีชุบมีชุบเพื่อนเพื่อน
เอ้า
ชุบได้คนเดียวนะ
แล้วพี่ยอนมาช่วยผมตีแล้วพี่ยอนก็ตายเองทำไมพี่ยอนทำแบบเนี้ย พี่ผมกำลังจะไปนะพี่ ผมไปแล้ว
โอเค ถอยถอยเลยถอยเลยแวนเสียสปีดละ
พี่
ห้าทีห้าสิบ
พี่ฝึกเล่นนานหรือเปล่าพี่
แวนสปีด สิบปีครับผม
สิบปีเลยเหรอโห โหไม่น่าพี่เล่นเก่งมากเลย
ก็ว่าไป
พี่เดี๋ยวผมเอาข้าวให้แมวแป๊บ
เอาข้าวให้แมวก็มา
แมวยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่อ้ายลิปโป้ลิปโป้ลิปโป้
ไม่แซวไม่แซว
ลิปโป้บนนะลิปโป้เออ
ไปกลางมาเชฟ
ไอ้แวน พี่ใจเย็นพี่
ปล่อย
ดักได้นะตรงกลางอ่ะ ผมปามั่วๆนะไม่รู้ถูกไหมไม่ถูกพี่โดนพิษ นี่ไงพี่โอ้ยพี่เก่งมากเลย พี่ อ้าวไปแล้ว
ต่อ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 มันเสียเกี่ยวไปละ
เกี่ยว ผมไม่ตีมันพี่ผมอ้าว ขอโทษพี่แต่หอกโดนนะ
อะไรอะไรอะไร
พี่สวยพี่พี่เก่งจังเลย
อ้าว
พี่เล่นติมมี่เก่งมาก
เล่นกลางได้นะห้าที
พี่รับลูกศิษย์ไหมครับ
รู้สึกอะไรผมเล่นไม่เป็น
เล่นมาสิบปีแล้ว
เล่นล่างเถอะ
โอ้ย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  ไอ้คิกซี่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 คิกซี่ตายไป พี่ยอนเขาทำอะไรอ่ะเขาเขา เขาฝึกยิงกับคีฟเหรอพี่แวนแวนแวนโดนอ่ะพี่อ๋อตายมันตายก่อนหอกไปโดนอีก ถ้าเราจะตีคลิปกันอย่างนี้อีกนานไหมพี่โอเค พี่กินข้าวยังครับ
อ๋อยังครับผม
เหมือนพี่หิวหิวผมก็ว่าพี่ยังไม่ได้กินข้าวแน่เลย พูดเล่นนะพี่แซวหยอกหยอก
จริงๆมันไม่ควรต้องอันไหนว่าลายเด้ง
เฮ้ยคองพี่เอ้ยไม่ใช่มังกรพี่ผมเรียกผิด พี่ว่าตาย
ไปก่อน
ฆ่ามันพี่ มันมันดูถูกเรามันเอาคองเราไปพี่ผมผมอุ้ยผมไม่โดน อะไรอ่ะท่ามันคืออะไรอ่ะทำไมมันมีขาวๆด้วย
ล้าง
นี่ไงแต่มันก็ตายอยู่ดีเนาะ อ่าเย้ double kill เย้ double kill double kill double kill
ไปป้อมก่อนไปป้อมไปก่อนอีกป้อมไปก่อน
ได้พี่ ผมผมผมไปช่วยพี่ฉีนะพี่ฉี พี่ฉี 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 พี่ฉีพี่ฉีโว้ยว้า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 ยพี่ฉี พี่ฉี ว้าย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 โย่ อ่าพี่เอาบ้านมาเลยด้านบนยังไงก็ตายพี่นี่ไงคาบ้านเลย เย้โอ้ยพี่เก่งจังเลยพี่เก่งนะครับ โอ้พี่เหมือนกอเลียสเลยอะ ว้ายว้ายว้ายดิโป้มา มังกรสามสิบห้าวิผมขอมังกรพี่เอาบาฟ้าไหมผมตีให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ใช้มานาเยอะขนาดนั้น
โอ้
ถ้าทีมเล่นง่ายก็พอแล้ว
ครับครับผม
Business, nothing personal.
พี่รอรีเอมาด้วยกันพี่รอรีเอมา ตีมันเลยพี่ยอนพี่หอกโดไม่โดนพี่ อันนี้ผมมันออกนอกจอผมไม่รู้ Attack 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 ว่าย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  Attack โอ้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  ไม่ริปโป้มาพี่ เทพบุตรยี่สิบบาท เทพบุตรยี่สิบบาทตายไป พี่ยอนพี่ยอนชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ว่ายอนยอนไม่ได้เป็นลำโพงครับ
ยอนอ๋อ ยาวไหมพี่เหลือคลองคลองไหมคลองไหม ผมตีคลองได้นะ
ตีตีได้ตีได้ตีได้
พี่ชี้ฉีโดนอีกแล้ว
เอาล่างก็ได้นะมีคนมีคนมา
ได้แต่เอาด้านบนมันมาหลายคนพี่เราจะ attack attack พี่ attack
เข้าด้วย
พี่ attack ลุยเลยพวกเราลุยเอา โอ้ย ตีป้อมนะพี่คนจริงตีป้อม Attack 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 โอ้ย นี่แน่พี่ฉีมาแล้วพี่ฉีเก่ง พี่ติมี่เก่งจัง เก่งมากเลยพี่ พี่ฝากช่องได้ไหมครับ
ช่องอะไรครับ
พี เอ บี เอ Gaming ครับพี่
P A P A Gaming
P A B A ครับพี่ชื่อผมเลยแล้วก็ Gaming อ่ะพี่
อ๋อโอเคยูทูบเหรอ
ใน YouTube ก็มีพี่ เพิ่งทำพ่อให้ทำพี่
อ๋อ
แล้วใน Facebook พี เอ บี เอ Gaming นะพี่อย่าลืมกดนะพี่ขอบคุณครับ